แต่เรื่องสำคัญที่พี่อยากจะถาม ซึ่งไม่มีใครในประเทศไทยรู้เลย
ตาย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 
คือมันคือของขวัญที่คุณมอบให้กับคุณพ่อคุณ ไปถึงเกาหลีเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไม่มีใครรู้เลย
เห็นแล้วเห็นในไอจีเต็มเลย
เอา อย่าว่าแต่ไอจีเลย รายการเนี้ยพ่อเคยพูดเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าก็ต้องถามเพราะว่าฟังในมุมพ่อมาแล้วไม่ได้ฟังในมุมลูกไง
อันนี้นะ โอเค
คุณลูกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เขาบอกว่าเขาอยากมีโปรเจกต์เพราะว่าคนน่ะไอ้แจ็คก็แหละ มันเริ่มที่เลยนี่แหละ
โอ้ยไอ้แจ็ค
ชอบไปอำเขาคอเหี่ยวคอเหี่ยวผูกผ้าพันคอมาหรือเปล่าทำไมมีอะไรทบๆหลายชั้น
อ่า
เขาก็ไม่ self ไง
อ่าเขาไม่เซล
เขาก็ไม่ self เขาก็เลยแบบเออป๋าไม่ได้แล้วนะป๋าต้องทำแล้วนะ
อ่าแล้วแล้วแล้วพอไปทำป้า happy
ก็ตอนนี้เขา happy เขาบอกว่าเขาเขาแบบเขารู้สึกว่าเขาดูหนุ่มขึ้น
อ่า
เห็นเขาบอกว่าหลังจากกลับมาจากเกาหลีนี่ตอนนี้มีขนขึ้นหน้าอกด้วยดี
ใช่เพราะมันดึงเยอะไง ดึงเยอะไงไอ้ไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างมันก็เลยเถิดขึ้นมาข้างบน
มาแล้วมาแล้วเตนิวมาแล้ว
ก็เลยแบบว่า ถึงว่าไอเตมาแล้วเตแล้วนิวไม่มานิวอะ นิวอะ
นิวก็มาแล้วนิวก็มาแล้ว
เฮ้ยทำไม ไปไหนมาแต่
ไปเป็นคู่เลยอะไปเป็นคู่เลยอะ
จะปิดเบรกแล้ว
เขาเริ่มแล้วเหรอ
เล่นเกมจนจะปิดเบรกแล้ว
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ปาร์ตี้กันอยู่หายไปไหนมาสองคน
ดูนู่น
อ๋อนี่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เอาโทษครับเดี๋ยวเอาใหม่นะ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
เฮ้ย
กลับมาอยู่กับ HOLLYWOODGAME NIGHT อีกครั้งนึงนะครับ
เราเข้าเกมกันไหม
ได้เลยค่ะ
เออโอเคนี่ของขวัญเต็มไปหมดเลยที่หลังบ้านของผมครับนี่คือซุปตาคว้ากล่อง วันนี้จะทำโทษทีละเป็นคู่คู่
อุ้ยเป็นคู่
เป็นของกินที่กินคู่กัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครที่จับกล่องผิดมาปุ๊บจะโดนลงโทษเป็นคู่คู่จะจบเร็วขึ้นพร้อมไหมฮะนี่เล่นเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลยครับเดี๋ยววนๆไปดนตรีหยุดเมื่อไหร่คุณคว้ากล่องแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคู่ไหนที่ผิดนะครับแล้วเราก็มาเปิดดูแล้วก็ทานสิ่งที่อยู่ข้างในถ้าพร้อมแล้วเริ่มดนตรีมา
เตตะวัน
ลูดูให้ดีครับรอบที่หนึ่ง ซุปตาทั้งแปดคนนี้มีหกคนเป็นคนกรุงเทพอย่าเพิ่งคว้าอย่าเพิ่งคว้าไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดนตรียังไม่หยุดไปเรื่อยๆก่อนครับ
ไปเตตะวัน
เล็งให้ดี
เตตะวัน ฟ้าอยู่กินก่อนละ
หมดแล้ว โอเค อ่ะสองคนที่ผิดนะครับก็คืออิงฟ้ากับชาลอน
เอาพี่ชายไม่ได้มาจากยะลา
อ่ะมาเปิดตรงกลางเลยเปิดตรงกลางเลย เปิดตรงกลางเลยดูซิว่ามีอะไรบ้าง
พร้อมพร้อม
กินอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโอเคอยู่
อะไรอะไรอะไรโอ้ย
มะม่ว ง
มะม่วงอ้าวอ้าวของคุณอะไร
จิ้มกับอะไรอะแม่
น้ำปลาหวาน
เออเกลือพริก อะไร
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
อะไรอ่ะ
กินเลยกินเลยข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยของเบาๆออกไปเหลือแต่ของ
ใช่
เฮ้ยนั่นน่ะดิ
มะม่วงก่อนเลย
เปรี้ยวไหม
มะม่วงมัน
น้ำมัน
มันมันแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดนึง
ข้าวเหนียวตามด้วยครับข้าวเหนียวตามด้วย
ข้าวเหนียวด้วยครับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวครับเออ
มันกินกับหมูปิ้งเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
คนดูทั้งบ้านตลกไหมคะ
เอาละเหลืออยู่เซตนี้
จ้า
นะครับคุณลองนึกไว้กันว่าว่ามันมีอาหารอะไรที่มันกินคู่กันอ่ะพร้อมดนตรีมาไป รอบที่สองนี้ซุปตาทั้งหกคนนี้มีสี่คนที่มีเลือดกรุ๊ปบี
เฮ้ยเฮ้ย
ใครจะลง ยังยัง
ต้องรอดนตรี
เอาวางไว้ดนตรีไม่หมดไป
เดินไปเดินไป เดินไป
ทานโทษไม่ต้องไม่
อันนี้ของก้าวใช่ป่ะ
ได้เลย
เอออันนี้ของก้าวนะไอ้สองคนนี้จริงจังมากเลย
จริงจังอะไรสองคนอยู่ทีม
เราทีมเดียวกันสู้ทำไมแยกกันแล้วอยู่ด้วยกันอ่ะสองคนนะครับที่ไม่ได้มีเลือดกรุ๊ปบีนะครับคือแพนเค้กกับเต๋อฉันทวิชช์